ฉันพูดไปฉันก็คือจะต้องหลบบอลไปด้วยนะคะ เก็บบอลด้วยเหรอคะ
เก็บ
ใช้ฉันหนักมาก
คือมีต้องมีประโยชน์นะ
หรอ จ้าเก็บบอลจ้า วันนี้จะเป็นวันที่พิสูจน์ว่า jet lag จะหายหรือยัง วันที่สามของการเดินทาง jet lag jet lag จะเยอะขึ้น พี่บอยพาทุกคนมาที่โรงยิมเนเซียมนะคะ ซึ่งเป็นโรงยิมในโรงเรียน high school ของ ที่ดาลัสนะคะ ออกจากสนามแข่งขันเนี่ยมาประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดสิบ กิโล ด้านหลังเนี่ยนักกีฬาสาวไทยวันนี้ลงซ้อมวันที่สามนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมการซ้อมเนี่ยก่อนที่เจ้าภาพการการจัดการแข่งขันของดาลัสหรือว่าอเมริกาเนี่ยจะเข้าสู่ระบบการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เดินทางมาก่อนวันนี้เป็นวันที่สามเนี่ยมีส่วนสำคัญนะคะกับการช่วยเรื่องของ jet lag เนื่องจาก time zone มันห่างจากบ้านเราเนี่ย ตรงข้ามกันเลยนะ ถ้าเที่ยงวันที่นี่จะเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ วันนี้จะเป็นวันที่พิสูจน์ว่า jet lag จะหายหรือยัง คุณหมอเนี่ยก็มีการให้ยาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยจากสถิติวันที่สามของการเดินทาง jet lag jet lag จะเยอะขึ้น บริเวณไกลๆตรงนู้นจะมี เจ้าหน้าที่นะทางการไทยของกระทรวงต่างประเทศมา แล้วก็จะมี community คือพี่บอยประทับใจมากเลยพอมาถึงเนี่ยเพิ่งรู้นะว่า อาจารย์ที่เป็นรองอธิการบดีของที่เนี่ยของโรงเรียนแห่งนี้ high school ที่เนี่ยค่ะ มีภรรยาเป็นคนไทย ก็เลยประสานขอใช้โรงยิม อาหารการกินก็เป็นชุมชนคนไทยในเท็กซัสมาช่วยดูแลนะคะรวมไปจนถึงโรงแรมที่พัก ซึ่งแน่นอนว่านี่คือน้ำใจของคนไทยที่ มีความเป็นชาติไทย พี่บอยพูดแล้วก็แบบตื้นตันนะที่ทุกคนช่วยกันจริง ๆนะคะ แล้วอาการขนาดนี้นะพี่บอยได้คุยกับบางคนบางคนก็บอกว่าเริ่มมีอาการ jet lag นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอาการเยอะเพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าจากสถิติเขาบอกว่าวันนี้วันที่สามไปแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของ jet lag เมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะ ลงซ้อมเนี่ยก็มีการคุยประชุมทีมกันเกี่ยวข้องกับแผนการเล่นนะครับเพราะเราจะเจอสี่ทีมใช่ไหมคะสนามที่สามเนี่ยเริ่มต้นจากสหรัฐอเมริกาตามด้วยเยอรมันโดมินิกันแล้วก็แคนาดาสี่ทีมซึ่งทั้งสี่ทีมเนี่ยก็เป็นสี่ทีมที่เรียกว่าเข้ามาในสนามของ Nation League วี เอ็น แอล แล้วเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่มันก็เข้มแข็งหมดนะแล้วเราเองก็อยู่ท้ายตารางเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่แมตช์จากนี้ไปในสัปดาห์ที่สามก็มีความสำคัญมากๆนะคะกับการที่เราจะต้องฝ่าฟันและสู้ให้มันสามารถที่จะ ได้คะแนนได้ชัยชนะบ้างได้คะแนนอย่างน้อยแพ้ก็ต้องแพ้ สองในสามแพ้เล่นห้าเซตให้ได้คือการเล่นห้าเซตเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของของแต้มของของคะแนนด้วยนะคะ ด้านนู้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ด้านนู้นก็จะมี คนไทยมาอันนี้ก็เป็นเป็นภาพส่วน พรุ่งนี้นะตารางพรุ่งนี้ก็คือ จะมีการเข้าสู่ระบบของการแข่งขันโดยก็ต้องเปลี่ยนโรงแรมเนาะจากโรงแรมที่ทางเจ้าหน้าที่ทางนี้เนี่ยทางสมาคมวอลเลย์บอลประสานเนี่ยก็จะสู่ระบบของเจ้าภาพก็คือสหรัฐอเมริกานะคะฉันพูดไปฉันก็คือจะต้องหลบบอลไปด้วยนะคะเพราะว่าบอลแรงมากนะก็นี่คือภาพเนาะ สีสันเนาะแล้วก็ อาหารไทยที่ได้ทานก็ทำให้ทุกคนมีพลังด้วยนะคะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดส่วนน้องบีมอ่ะเมื่อกี้คุยกับบีมมาไปฟังบีมพูดซิว่าจะเจอเยอรมันในแมตช์ที่สองที่อเมริกาเนี่ยบีมว่าไงบ้างในฐานะที่เป็นคนที่ไปเล่นลีกเยอรมันล่าสุดค่ะ
ค่ะก็หนูก็ค่อนข้างรู้เขาในบางคนค่ะในทีมเยอรมัน
เคยเจอกัน
เคยเคยเจอกันบ้างบางคนค่ะใช่ใช่แล้วก็หนูก็ค่อนข้างรู้ว่าเออเขาเล่นสไตล์ไหนแบบเล่นเร็วแล้วก็เสิร์ฟแรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้เราก็มาประชุมแล้วก็ซ้อมเตรียมรับมือกับเยอรมันนะคะ
เยอรมันเป็นทีมที่เล่นบอลเร็วแบบเอเชียแต่สูงใหญ่แล้วก็เล่นบอลวาย
ใช่
บอลเอ็กบอลทับอะไรเก่งมาก
ใช่คือ คือเขาจะเล่นบอลยิงเร็วคือตีดีมากอย่างเช่นหัวเสาเงี้ยเล่นเร็วเลยแล้วก็เออลูกไหลยาวของเขาเนาะแล้วก็สั้นหน้าคือแบบว่า
มาปั๊วป๊ะเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ส่วนบรรยากาศอื่นๆอาจจะอย่างที่เธอเห็นนะคะก็เต็มที่ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็เตรียมแผนประชุมเตรียม ฝึกมาจริงๆอ่ะพี่บอยเล่าเลยว่าฝึกมาตั้งแต่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วนะคะเน้นโดยเฉพาะเรื่องเกมรับเน้นความเหนียวให้เยอะขึ้นแล้วก็มีการประชุมเรื่องของแท็กติกต่างๆให้มากขึ้นด้วยก็เรียกได้ว่าละเอียดมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ความสำเร็จในการที่เคยได้สองเซตจากญี่ปุ่นจากสนามที่แล้วเนี่ยอันนั้นคือคือข้อดีนะแม้ว่าจะแพ้ สามสอง ก็ตามแต่ว่าการปรับตัวมันช่วยให้ถ้าทีมสามารถที่จะกลับมา perform หรือว่าทำได้ในสนามที่เจอญี่ปุ่นที่ฮ่องกงเนี่ยมันก็จะช่วยเยอะมากๆค่ะที่มารายงานจากเท็กซัสนะคะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ exclusive ที่อื่นไม่มีเลยเพราะว่าที่อื่นจะไม่มีชั้นและนี่มีชั้นด้วย <laughs> บ๊ายบายค่ะ
เก็บบอลค่ะเก็บบอลนี่ค่ะ
ผู้ตาย
สองลูกเลยค่ะเนี่ย
เก็บบอลด้วยเหรอคะ
เก็บ
ใช้ฉันหนักมาก
ช่วงนี้ต้องมีประโยชน์นะ
หรอจ้าเก็บบอลจ้า